รบกับผมพริษฐ์ วัชรสินธุผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อจากพรรคก้าวไกล ท่านประธานครับผมขออนุญาตมีส่วนร่วมในการอภิปรายสนับสนุนญัตติของเพื่อนสมาชิกคุณรอมฎอนปันจอที่ได้เสนอให้สภาผู้แทนราษฎรนั้นพิจารณาตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อศึกษาติดตามและส่งเสริมการสร้างสันติภาพในจังหวัดชายแดนใต้ ท่านประธานครับหากนับตั้งแต่เหตุการณ์ปล้นปืนที่จังหวัดนราธิวาสเมื่อปี 2547 รัฐบาลทุกยุคทุกสมัยครับก็ได้ใช้เวลารวมกันเกือบ 20 ปีและงบประมาณไปกว่า 500,000 ล้านบาทเพื่อพยายามจะแก้ไขปัญหา แต่ข้อเท็จจริงที่ปรากฏครับคือประชาชนกลับเสียชีวิตไปแล้ว 7,000 คน บาดเจ็บไปแล้ว 13,000 กว่าคนจากความขัดแย้งในพื้นที่ ในขณะที่ประชาชนที่ใช้ชีวิตอยู่ในพื้นที่ก็มีทั้งรายได้ครัวเรือนอัตราการจ้างงานและโอกาสทางการศึกษาที่ต่ำที่สุดเป็นระดับต้นๆของประเทศ ทั้งหมดที่ผมพูดนี้ครับท่านประธานเป็นสัญญาณเตือนภัยที่ชัดเจนว่าถึงเวลาจริงๆที่เราจำเป็นต้องใช้เวทีกรรมาธิการวิสามัญของสภาเพื่อเร่งระดมความเห็นจากทุกฝ่ายเพื่อจัดทำข้อเสนอเชิงนโยบายที่จะสามารถแก้ไขปัญหานี้ได้จริง แต่นะครับท่านประธานเพื่อเป็นประโยชน์ต่อการทำงานของคณะกรรมาธิการวิสามัญที่ผมหวังว่าจะตั้งขึ้นผมขออนุญาตใช้เวลาสั้นๆในการนำเสนอข้อเสนอที่ผมเรียกว่า2ปรับ3ขยับ2ปรับในที่นี้ครับก็หมายถึงการปรับกรอบในการแก้ไขปัญหาในพื้นที่ชายแดนใต้ใน2ด้านสำคัญ ปรับที่1ครับคือการปรับเรื่องของเป้าหมาย ผมเห็นด้วยครับที่เพื่อนสมาชิกคุณรอมฎอนนั้นเลือกใช้คำว่าสันติภาพในญัตติที่เรากำลังพิจารณาอยู่ณเวลานี้เพราะเราต้องตั้งหลักให้ชัดครับว่าเป้าหมายที่เรามุ่งสู่นั้นคือสันติภาพที่ไม่ใช่แค่ความสงบ ที่ผมพูดแบบนี้ครับท่านประธานเพราะหากเรามองว่าเป้าหมายคือเพียงความสงบชั่วคราวเราอาจจะหลงคิดว่าการใช้กำลังอาวุธเพื่อสร้างความหวาดกลัวคือทางออกและมองปัญหานี้เป็นเพียงปัญหาเรื่องความมั่นคงทางการทหาร แต่หากเราเข้าใจครับว่าเป้าหมายนั้นคือสันติภาพที่ยั่งยืนเราจะเห็นถึงความจำเป็นในการสร้างความสงบที่มาควบคู่กับความชอบธรรม เป็นความสงบที่ไม่ได้เกิดจากความกลัวแต่เกิดจากการยอมรับของทุกฝ่ายซึ่งต้องอาศัยการแสวงหาทางออกทางการเมือง ส่วนปรับที่2ครับท่านประธานคือการปรับทัพ แม้รัฐบาลแต่ละยุคสมัยนั้นก็อาจจะมีแนวทางที่แตกต่างกันออกไปบ้างแต่ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าที่ผ่านมาผู้รับผิดชอบหลักที่ได้ถูกมอบหมายถือธงนำในการแก้ไขปัญหาชายแดนใต้นั้นคือกองทัพหรือว่าหน่วยงานความมั่นคงอย่างกรมน.แต่ท่านประธานครับในเมื่อเป้าหมายของเราไม่ใช่เพียงความสงบแต่คือสันติภาพและในเมื่อปัญหานี้ไม่ใช่แค่ปัญหาความมั่นคงแต่คือปัญหาทางการเมืองผมก็เห็นสมควรครับที่ผู้นำในกระบวนการสันติภาพนั้นก็ควรจะปรับจากกองทัพมาเป็นหน่วยงานพลเรือน ท่านประธานครับเมื่อเราปรับทั้งเป้าหมายและปรับทัพเช่นนี้เราจะเห็นได้ชัดนะครับว่าการแก้ไขปัญหาชายแดนใต้นั้นจึงจำเป็นต้องอาศัยวาระทางนโยบายที่ผมขออนุญาตแบ่งออกเป็น3ขยัก ขยักที่1ครับสำหรับการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า วาระหลักในขยักนี้ครับคือ demilitarization หรือการปฏิรูปหน่วยงานและกฎหมายความมั่นคงในพื้นที่ การรักษาความปลอดภัยกับการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของคนในพื้นที่นั้นเป็น2เป้าหมายที่ต้องทำควบคู่กันครับท่านประธาน แต่การที่ชายแดนใต้นั้นมีการประกาศกฎอัยการศึกมาแล้ว19ปีมีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินมาแล้ว18ปีก็สะท้อนให้เห็นชัดครับว่ามาตรการความมั่นคงพิเศษดังกล่าวนั้นไม่สามารถบรรลุทั้ง2เป้าหมายได้ เพราะในขณะที่ความรุนแรงในพื้นที่ชายแดนใต้ก็ยังคงมีอยู่แต่การลิดรอนสิทธิเสรีภาพของประชาชนในนามของกฎหมายความมั่นคงก็ยังกลายเป็นชนวนที่เพิ่มความไม่พอใจของประชาชนในพื้นที่ต่อเจ้าหน้าที่รัฐ ดังนั้นครับท่านประธานการแสวงหาสันติภาพในชายแดนใต้นั้นจึงไม่จำเป็นต้องทำให้พื้นที่ชายแดนใต้เป็นพื้นที่แห่งสภาวะยกเว้นที่ถูกใช้นำร่องสำหรับมาตรการความมั่นคงพิเศษแต่จำเป็นครับต้องเริ่มต้นจากการทบทวนมาตรการความมั่นคงพิเศษ ทั้งระบบไม่ว่าจะเป็นการทบทวนการประกาศกฎอัยการศึกในพื้นที่การทบทวนเรื่องของกฎหมายพรกฉุกเฉินหรือการแม้กระทั่งข้อเสนอเรื่องการยุบกรมน.ซึ่งปัจจุบันนั้นก็ได้ขยายมาเป็นโครงสร้างรัฐซ้อนรัฐที่เปิดช่องให้กองทัพนั้นขึ้นมานำพลเรือน สำหรับขยักที่2ครับท่านประธานเพื่อแก้ปัญหาช่วงระยะเปลี่ยนผ่านวาระหลักในขยักนี้ครับคือ deliberation หรือการสร้างการมีส่วนร่วมในกระบวนการสันติภาพ ท่านประธานครับหากข้อตกลงสันติภาพในอนาคตจะสะท้อนถึงฉันทามติของทุกภาคส่วนในสังคมกระบวนการทั้งหมดนั้นก็ควรจะเปิดให้ประชาชนมีส่วนร่วมอย่างต่อเนื่อง อย่างน้อยที่สุดก็ผ่านกลไกของรัฐสภาที่ประกอบไปด้วยตัวแทนของประชาชนในทุกภาคส่วน แม้การตั้งกรรมาธิการวิสามัญในวันนี้ครับจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแต่ผมก็หวังว่าเราจะพิจารณาเพิ่มบทบาทให้กับรัฐสภาแห่งนี้ ได้กลายมาเป็นสะพานที่จะทำให้กระบวนการสันติภาพนั้นมีความยึดโยงกับประชาชนมากขึ้นในอนาคตไม่ว่าจะเป็นการพิจารณา หรือการรับรองข้อตกลงสันติภาพก่อนมีการตอบตกลง หรือไม่ว่าจะเป็นการใช้พื้นที่ของรัฐสภาเพื่อดำเนินการแก้กฎหมายให้สอดคล้องกับข้อตกลงสันติภาพหลังจะมีการตกลงโดยทุกฝ่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับวาระสุดท้ายครับขยักที่3เพื่อแก้ไขปัญหานี้อย่างยั่งยืนวาระหลักนั้นหลีกหนีไม่พ้น decentralization หรือการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่น ท่านประธานครับเราต้องยอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่าต้นตอของปัญหาชายแดนใต้นั้นไม่ใช่ความขัดแย้งทางการทหารแต่คือความชอบธรรมของรัฐไทยในการปกครองในพื้นที่ภายใต้ประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่แตกต่างหลากหลาย ดังนั้นครับท่านประธานการแสวงหาสันติภาพคงจะเกิดขึ้นได้ยากหากเราไม่มีการกระจายอำนาจจากส่วนกลางเพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนนั้นได้มีส่วนร่วมมากขึ้นในการกำหนดอนาคตของพื้นที่ นอกจากข้อเสนอมาตรฐานของพรรคก้าวไกลครับไม่ว่าจะเป็นข้อเสนอให้ทุกจังหวัดนั้นมีผู้บริหารสูงสุดที่มาจากการเลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นข้อเสนอให้มีการกระจายอำนาจในการจัดทำบริการสาธารณะไปสู่ท้องถิ่น หรือไม่ว่าจะเป็นข้อเสนอในการเพิ่มสัดส่วนงบประมาณที่ถูกแบ่งให้กับท้องถิ่นอย่างสมเหตุสมผลมากขึ้น แต่ด้วยบริบทเฉพาะในพื้นที่ชายแดนใต้ครับการศึกษาทางเลือกต่างๆที่หลากหลายของการปกครองท้องถิ่นรูปแบบพิเศษนั้นอาจจะเป็นสิ่งที่เราต้องมาร่วมกันคิดเพิ่มเติมกันอย่างจริงจัง ที่ผมพูดแบบนี้ครับ ผมก็พูดด้วยความตระหนักดีว่าหลายฝ่ายนั้นอาจจะกังวลเรื่องการแบ่งแยกดินแดนหรือการเปลี่ยนแปลงไปสู่การเป็นสหพันธรัฐแต่ผมต้องขอยืนยันนะครับว่าทางเลือกทั้งหมดที่เรากำลังพูดคุยอยู่ในวันนี้ล้วนอยู่ในกรอบของการคงไว้ซึ่งรูปแบบของรัฐเดี่ยวตามนิยามในรัฐธรรมนูญ ดังนั้นครับท่านประธานในเมื่อ3วาระสำคัญไม่ว่าจะเป็นการปฏิรูปกฎหมายและหน่วยงานความมั่นคงไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มบทบาทของรัฐสภาในกระบวนการสันติภาพหรือว่าไม่ว่าจะเป็นการกระจายอำนาจสู่ประชาชนในพื้นที่นั้นเป็นวาระที่ล้วนต้องอาศัยการร่วมกันคิดและร่วมกันออกแบบโดยตัวแทนของหลายกระทรวงและตัวแทนของทุกฝ่ายทางการเมืองผมหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าเพื่อนๆสมาชิกในที่นี้จะสนับสนุนญัตติของเพื่อนสมาชิกคุณรอมฎอนปันจอให้มีการตั้งกรรมาธิการวิสามัญเพื่อเป็นจุดเริ่มต้นในการสร้างสันติภาพในพื้นที่ชายแดนใต้ที่สะท้อนฉันทามติของทุกคนอย่างแท้จริงครับขอบคุณครับท่านประธาน
ครับขอบคุณครับต่อไปเชิญ